นะส่ง นะไม่ได้ส่งชื่อให้ผมนะ
มันชื่ออะไรมึงถามไอ้นี่ดิเมื่อวานที่อยู่กับกูอะ เมื่อวานที่อยู่กับกูอะมันชื่ออะไรอะกูจำไม่ได้เหมือนกัน ANC นับว่าเป็นการ test เก้าอี้ใช่ครับบอกไปแล้วครับบอกไปแล้วว่าเป็นการ
พี่แฟกไม่อยู่อ่ะพี่
test เก้าอี้ไปในตัวเลย อะไรนะ
พี่แฟกไม่อยู่อ่ะไม่รู้ชื่ออะ
ไหนมึงลองพูดชื่อมาดิเผื่อกูคุ้นหู มีชื่ออะไรบ้าง
ไม่รู้เลย <laughs> อันนี้
เชี่ยโคตรไร้ประโยชน์มึงถามไอ้บีดิ
โอ้ยไอบีไม่อยู่พี่
มึงโทรสิโทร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 ศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์โทร โทรโทร ไอ้เฮียไม่ใช่แบบเอา มึงโทรมึงหัดโทร ไม่ใช่มือถือมีไว้ไอ้นี่ เขาเรียกว่าเฮียอะไรนะ ไอแอปนั้นชื่อแอปเฮียอะไรนะเทเลแกรมอย่างเดียวเออโทรโทร เอ้าสรุปยังไง เฮียอะไรวะเนี่ยอยากให้พิจารณาเรื่อง Face IC รายละเอียดเดี๋ยวแป๊บนึงอ่านรายละเอียดก่อน Face IC มันทำเฮียอะไร พิจารณาเรื่อง Face IC จะเลอะแหละไอ้เฮีย นี่กูต้องไปนั่งห้ามมันด้วยใช่ไหมเนี่ย น้องครับอย่าโพสต์ด่ากันนะครับใน Face IC บ้าไปไอ้เฮีย
ลำนี้ป่ะนะ
เออใช่ ไหนมึง ลองขับสิ
ให้ผมให้ผมขับจริงๆเหรอ
ไม่มึงลองนั่งดูลองนั่งดู
โอเคโอเค
โอ้โห
เอาแล้วยังไม่ได้แก้ให้กูเหรอ
เฉียวหัวไปนิดนึง
ไม่รู้ว่าเขาแก้ให้หรือยังพี่
โป เอาแบบคนนั่งยิงปืนได้ด้วยดิ
โอ้ผมไม่รู้ว่าเขาแก้ให้หรือยังอะพี่
น่าจะยังมั้งนะ ไม่แล้วมึงขับออกมาทำเฮียอะไรแล้วกูเออ
ใช่น่าจะยัง อ่า ขับก็ไม่ได้